อ่าก็เรียบร้อย
อ่าไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว
ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วครับจังหวะนี้
ก็ต้องก็ต้องวิ่งได้แล้ว
ครับ
แต่ชูเตนเขาบอกว่าก็ยี่สิบเอ็ดเซฟ
อ่า
ใช่ป่ะหรือว่าไม่ใช่
imitation เหมือนกันครับ
อ้าวเหรอ
ครับผม
โอ้โห
เอาจริงเขาเขาบอกว่าระวังโดนชนหลุดโค้ง
แสดงว่า แสดงว่าไม่มีไม่มีคนน่ากลัวตกไปหมดแล้ว
ใช่ต้องมาดูกันครับ
ก็ ความมั่นใจเต็มที่มาทั้งสองคน
อ่ะด่านแรกครับพี่
เป็นด่านไนเลสแซน
Night
ซิตี้
Sand City ต้องมาดูกันว่า ยี่สิบเอ็ด เซตเนี่ยจะโดนชูเทนเนี่ยชนหลุดโค้งหรือเปล่า
ครับและแต้มแรกแต้มกำลังใจครับทั้งสองคนครับตัดสินใจใช้รถไวท์สเตเลียนด้วยกันทั้งคู่สองคนเลย
อ่า อ่ะ ได้เหมือนกันเลยนะครับผม
โอเคมาดูกันครับผมและเปิดตัวมาเป็นเรียบร้อยครับในด่านไนเลสแซน
ซิตี้ <laughs> เอาครับผม
ซิตี้ มีสะดุดนิดหน่อยครับแต่ตอนนี้ครับเป็นยี่สิบเอ็ดเซฟครับผมที่ขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งเป็นเรียบร้อยแล้วตามมาด้วยชูเต็นติดๆเลยนะตอนนี้ครับก่อนจะทำการ quick turn เลี้ยงความเร็วลงมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เหมือนชูเต็นครับจะเริ่มตามจี้มาติด
เริ่มไกลเข้ามาเรื่อยๆอ้าวแต่ว่าไปจุ่มตูดเขา
ๆและเอาไปชนตูดครับคือความเร็วของชูเต็นนะเร็วกว่า
ครับผม
แล้วเหมือนยี่สิบเอ็ดเซฟครับความเร็วมันตกทำให้ทำให้ชูเต็นเนี่ยจะหาโอกาสแซงแต่ว่าเผอิญรถไปชนท้ายเขา
ใช่ครับ ใช่
เลยเสียความเร็วไปครับตอนนี้เลยทำให้
เสียจังหวะไปนิดนึง
ทำให้ยี่สิบเอ็ดเซฟเนี่ยได้โอกาสทิ้งนำไปอยู่ครับแต่ยังมีโอกาสแซงอยู่ครับยังมีจุดอันตรายอยู่นะ
ยังนำอยู่ ใช่ด่านนี้ที่ชนกันมานัดต่อนัดแล้วนะครับผม
ครับและลงมาจังหวะนี้โค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่รอบที่สองครับ
ครับ
ยังคงเป็นยี่สิบเอ็ดเซฟแล้ว
อ้าวแต่ว่าชูเตนจะแซงหรือเปล่า
ใช่ครับและวงในครับยังแซงไม่ได้นะ
ไม่รู้ว่าจะชนหลุดโค้งหรือเปล่าต้องรอดู
ครับและเริ่มจะเข้าสู่ช่วงที่ต้องเลี้ยงความเร็วแล้วถ้าเกิดเลี้ยงความเร็วไม่ดีก็จะเหมือนเมื่อกี้ครับ
ครับ
ชูเต็นครับมีโอกาสที่จะแซงยี่สิบเอ็ดเซฟนะถ้าเกิดยี่สิบเอ็ดเซฟไม่สามารถเลี้ยงความเร็วได้ครับ
ครับผม
แต่จะชนท้ายอีกรอบคราวนี้ครับไม่ชนท้ายครับ
โอ้แต่ว่ายังเอ้า หนังม้วนเดิมเลย
ครับแต่ตอนนี้ครับฉีกทิ้งออกมาได้ครับตอนนี้แต่ก็ตามกันมาติดๆแล้วแซงกลับขึ้นมาครับโอ้โห
ครับ อุ้ย อ้าวแต่ว่าโค้งในไง ยี่สิบเอ็ดเซตเข้าโค้งในไง
ครับและ
เร็วกว่าไง
overdrift กันมาจังหวะนี้ใกล้จะจบในด่านในเลสแซนซิตี้เทมตีแล้วครับ
เต็มที่
<laughs>
เอาโหจังหวะนี้ถึงกับพูดผิดกันเลยทีเดียวนะครับคนภาคตื่นเต้นครับผมอ้าวอุ้ย
ครับและสะบัดกันมาอุ้ยเกือบพลาดครับ
อ้าวไม่มีใครพลาดครับผมจังหวะนี้
และโค้งสุดท้ายสะบัดมาจังหวะนี้ครับ
สี่ดับเบียวดับเบียวเข้าเส้นชัยครับโอ้โห
เป็นยี่สิบเอ็ดเซฟโอ้โห
สุดยอดครับสมแล้วนะครับที่เป็นคู่แข่งที่ชิงที่หนึ่งกันเนี่ย
ครับ
คือแบบติดติดติดกันเลยไม่มีใครห่างไปมากมายเลยครับ
และ มีโอกาสให้เราได้หวาดเสียวแซงกันด้วยนะครับ
ใช่คือโอ้โหต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันเลยนะครับอ่ะ
หนึ่งต่อศูนย์ครับยี่สิบเอ็ดเซฟ
หนึ่งต่อศูนย์ครับอ้าวเราเรามาดูราชาไร้บัลลังก์กันนะครับผมว่าจะทวงบัลลังก์นี้คืนได้หรือเปล่า
บัลลังก์นี้ต้องของเขาหรือเปล่า
อ่าเขาอาจจะแบบคิดไว้แล้วว่าเนี่ยมันต้องที่นี่มันต้องรายการนี้นะครับผมอ่า
เพื่ออะไรแพ้ทุกรายการเพื่อรายการนี้รายการเดียว
ใช่ครับผมเขา
โอ้โห
เล็งรายการนี้ไว้ครับ อ่ะ ด่านต่อไปครับ
เป็นด่าน Winter Ancient ครับ
ครับผม สามดาว
สามดาวครับ
เหมาะสมแล้วนะครับที่จะเป็นสามดาวครับผม
เป็นด่านที่วิ่งไม่ยาก
ใช่ แต่ก็ไม่ง่ายครับ
แต่ก็ไม่ง่าย <laughs> เอาครับ
ผมยังเลี้ยงบูธไม่ติดเลยนะฮะ
<laughs> ทั้งสองคนครับตัดสินใจใช้ White Stallion อีกแล้วครับ
มันเป็นอะไรครับผม
ใจตรงกันครับ
ใจตรงกันครับ
และเปิดตัวมาในด่าน Winter Ancient ไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับเป็น ยี่สิบเอ็ด เซฟครับที่ขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งและตามมาด้วยเซอร์เรียลชูเตนครับ และ quick turn กันมาจังหวะนี้ก็จะทำการ ซี ดับเบิลยู และ skill ติดครับ
โอ้โหโอ้โห
ตัดในโตนไป ซี ดับเบิลยู ครับ ลงมาและ quick turn แล้ว
โอ้ปาดหน้าเค้กกันจังหวะนี้
เบียดกันไปครับ ยังไงดีครับ
โอ้โห
เสียความเร็วด้วยกันทั้งคู่เลยนะ
ชูเต็นแซงไปแล้วครับพี่
ใช่ครับ
จังหวะนี้ ยี่สิบเอ็ด เซตนี่มีซ่อมนิดนึงเมื่อกี้
เสียความเร็วด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่เป็นชูเต็นครับที่ขึ้นนำได้ก่อน
ใช่อ้าว แต่ว่ายี่สิบเอ็ดเซตนี่ตามมาติดๆแล้วครับ จังหวะนี้
และเลี้ยงความเร็วลงมาจังหวะนี้ครับ
เลี้ยงบูทไปเรื่อยๆ
ก่อนจะทำการ Advance ซี ดับเบิลยู กันไป วงนี้แล้วครับ แล้วมีคนพลาดครับผม
อ้าว
ชิดขวาเกินไปครับสำหรับชูเต็น
ชู ชูเต็นไปจุ่มไม้ครับตรงเมื่อกี้
เหมือนจะชิดขวาเกินไปครับ
ใช่ครับ โอ้โห บอกแล้วครับ สามดาว
จุดอันตรายคือจุดเมื่อกี้จุดเดียวจริงๆครับ
จริงครับ ผมก็แตกตรงนั้นตลอดครับผม
<laughs> ตอนนี้ครับเป็น ยี่สิบเอ็ด เซฟครับที่ทิ้งห่างชูเต็นไปค่อนข้างไกลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ โอ้โห
โอ้ความมั่นใจน่าจะมาครับทิ้งห่างขนาดนี้ครับ
นี่แหละครับ
ไม่ต้องเล่น
ที่มาของคำว่าราชาไร้บัลลังก์นะครับ วันนี้เขามาทวงบัลลังก์ของเขาคืนแล้วครับผม
ครับ
น่าสนใจมากๆสำหรับ ยี่สิบเอ็ด เซฟนะครับผมวันนี้
และ quick turn ครับ
กด quick turn ไป
ลงมาเลี้ยงความเร็วจุดอันตรายตรงนี้แล้วครับ
ต้องมาดูตรงนี้ครับผม จับตาดูดีๆครับ ตรงนี
ลง้มาไม่พลาดครับ
โอ้ ย
และโอ้โหสวยงามครับ
สวยงามมาก
เลี้ยงความเร็วมา
เลี้ยงยังเลี้ยงบูธได้อยู่นะครับเนี่ย
และ ซี ดับเบิลยู เข้าเส้นชัยไปครับ ด้วยเวลาหนึ่งนาทียี่สิบแปดวินาทีครับ
โอ้โห สุดยอดครับยี่สิบเอ็ดเซตสองศูนย์ครับผม
สองศูนย์ครับ
แน่นอนครับ
มีสะบัดมือด้วยครับ
เดี๋ยวนี้นี่ไม่ใช้แป้งกันแล้วใช่ไหมครับพี่ไอซ์เขาใช้อะไรครับ
ครับเป็นยุค ยาดมครับ
ยุคยาดมแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
เห็นว่าครับ ยาดมตั้งวางไว้เลยครับ
อ่า เดี๋ยวนี้นักแข่งเขาไม่ใช้แล้วครับ แป้งมันมันเชยครับ
ครับ
ใช้พิมเสน
ยาดมดีกว่า
พิมเสนหยอกเอา
สูด <laughs> ชื่นใจ
<laughs> ดมยาดมกันดีกว่าครับ อ่ะ เอากำ เอาใจช่วยชูเต็นด้วยนะครับผม
ครับ ตอนนี้ครับสองต่อศูนย์แล้ว
ใครเป็น ใครเป็นแฟนคลับชูเต็นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เข้ามาดูกันเยอะๆให้กำลังใจชูเต็น
เข้ามาดูเยอะให้กำลังใจชูเต็นเยอะๆนะครับผม อ่ะ
เอาละครับในด่านต่อไป ด่านเวสเล็ก
เวเลส ด่านนี้นี่เราเห็นมาทั้งวันแล้วนะวันนี้
ครับ
ก็ยังเป็นรถคันนี้อยู่ไม่มี
คันนี้ครับ
คันไหนที่มาเทียบเทียมคันนี้ได้นะครับ สำหรับด่านนี้นะครับผม
และด่านเวสเล็กครับ เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็น ยี่สิบเอ็ด เซฟครับ อีกแล้วนะที่ขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งครับเขาได้เปรียบมากนะใช่ครับ
เขาเปิดตัวดีมากนะ
คือนำมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับ เปิดตัวมา และ over drift กันมาแล้วเป็นชูเต็นครับที่พลาดไปชนหนึ่งโค้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้เสียความเร็วไปตอนนี้ครับ
อ้าว เหมือนชูเต็นเขาจะเก่งๆมากครับ
โดนนำไปแล้ว สองศูนย์ ครับ
ครับ มันกดดันนะครับ มันมีแรงกดดันนะครับผม
ใช่ครับ แต่ยังมีโอกาสอยู่ครับสงครามยังไม่จบครับยังไม่ผ่านรอบแรกเลยนะครับ
ครับผม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับต้องมาดูกันว่า
อาจจะมีพลาดใหญ่ๆให้ได้เห็นกันในอนาคตนะครับผม
ใช่ครับ
ตรงนี้โอ้สวยงามไม่ได้ไม่พลาดนะครับผม
และ ข้ามมาไม่พลาดครับ
สวยสวยครับสวยมาก
Over Deep C W W กันไปครับ
รถคันนี้นี่ดีมากเลยนะครับผม แค่เก็บในโตเต็มนี่ได้ ซี ดับเบิลยู แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
และลงมาจังหวะนี้เลี้ยงความเร็วไปค่อนข้างไกลครับสำหรับยี่สิบเอ็ดเซฟ
ไกลมากครับผม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่ ผมผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าด่านนี้เนี่ย เป็นด่านถนัดของ ยี่สิบเอ็ด เซฟนะครับ
ใช่ครับ
เป็นด่านถนัดของเขาเลยนะครับผม
เพราะเขาก็บอกอยู่ว่ารู้สึกว่าวิ่งแล้วไม่ค่อยพลาด
ใช่ เขาเป็นคนพูดเองในในการสัมภาษณ์เมื่อกี้นะครับว่าเขาเป็นคนที่เล่นด่านนี้แล้วไม่ค่อยพลาด
สัมภาษณ์เลย ใช่ครับ
ก็ไม่พลาดจริงๆนะผมยังไม่เห็นเขาพลาดเลยสักจุดเลยเนี่ย
ก็ ก็สมราคาที่เขาพูดแล้วล่ะครับ
ก็สมแล้วครับที่เขาพูดไว้นะครับนี่แหละฮะ
แล้วดูครับเข้าเวลาไปด้วยหนึ่งนาทียี่สิบ
โอ้โห
เอ็ดวินาที สามศูนย์ครับ
เหมือนทำสิงสนามอยู่เลยอะครับคุณผู้ชม
<laughs> โอ้โห
คือบอกเลยว่านิ่งมากวันนี้เขามาดีนะครับ เขามาทวงบัลลังก์คืนนะครับ
สามศูนย์แล้วครับ
ใจคอไม่ดีนะครับ ตอนนี้ชูเต็นเริ่มมีความกังวลกดดันหรือเปล่า
ใจเย็นๆครับยังมีโอกาสอยู่ครับ
ใจเย็นนะใช่ครับผม เป็นกำลังใจให้ชูเต็นด้วยนะครับผม ในไลฟ์มีใครเป็น เอฟ ซี ชูเต็นหรือเปล่า ขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับ โอเคครับ ยี่สิบเอ็ดเซตนะ นำไปแล้วสามต่อศูนย์ครับผม
สามต่อศูนย์ครับ
ต่อไปครับเป็นด่าน
ในด่านต่อไปครับเป็น
Epic Legend
ครับเราทั้งสองคน
ยี่สิบเอ็ดเซฟนี่ต้องการอีกแค่สองแผนที่เท่านั้นนะครับเขาจะ
ครับ เป็นแชมป์ทันที
เป็นที่หนึ่งเลยนะครับผม
ทั้งสองคนครับตัดสินใจใช้รถ Spirit Breaker
อ่า กำลัง ใจ กำลังใจดีมากครับตอนนี้
ครับ
สามศูนย์แล้วอ่ะ
นำอยู่ค่อนข้างไกลครับ
ครับผม
คือต้องบอกว่าสามารถเล่นด้วยความมั่นใจนี่ครับเปิดมาครับขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งอีกแล้วครับแต่ตอนนี้ก็เป็นจูเต็นเขาที่เบียดวงในและแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ดีทุกรอบเลยนะครับ อ้าวแต่ว่า ครับผม
แซงกลับขึ้นมาและเลี้ยงความเร็วก่อนจะทำการ snap เลี้ยงความเร็วมาแล้ว over drift ซี ดับเบิลยู กันไปครับยีเบเซฟเป็นฝ่ายตามบ้างแล้วครับ
ใช่ โอ้โห ตอนนี้ เอาแล้ว ชูเต็นก็ไม่ยอมง่ายๆอะครับ
ต้องมาดูกันแล้ว
ไม่ให้ง่ายๆนะครับผม
ใช่ครับ ต้องมาดูกันว่ายีเบเซฟจะตามได้เร็วแค่ไหนครับและลงมาจังหวะนี้ไม่มีข้อผิดพลาดครับสำหรับชูเต็น
สวยครับ
Advance ซี ดับเบิลยู กันไปครับตัดในโต ซี ดับเบิลยู และลัดทางตรงไปเลยครับโอ้ยี่สิบเอ็ดเซฟครับตามห่างๆครับ
อ่า
เป็นแต้มกำลังใจของชูเต็นแล้วล่ะจังหวะนี้
ก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะครับ ง่ายๆมันง่ายไปครับสำหรับชูเต็นนะครับผม ชอบยากๆ ชอบตาม
<laughs> รอบชิงแล้วไม่มีใครยอมใครครับ
ใช่ แอดวานซ์ไปครับ จังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ ซี ดับเบิลยู อีกทีนึงนะครับผม จังหวะนี้อยู่ในช่วงของลาวาแล้ว จะดูว่าจะล่วงหรือเปล่าไม่ล่วงครับ สวยงาม อยู่ในช่วงทางลัดสุดท้ายแล้วสำหรับด่าน Epic Legend นะครับผม quick turn มา โอ้ดิฟซี
และโอดิฟ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าเส้นชัยไม่มีปัญหาครับ หนึ่งนาทีสิบแปด
ไว
ว้าด
ไม่พลาดเลยครับสำหรับชูเต็น
โอ้โห เร็วมากๆนะครับ สำหรับเวลานี่มัน อะไรกัน นี่มันสิงสนามหรือเปล่า เวลาสิงสนามหรือเปล่า อ่า มาแล้วครับ หนึ่งแต้มของชูเตนนะครับผม
ครับ เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ
อ่า เริ่มมีกำลังใจแล้วครับ
ด่านต่อไปครับ สเปกสเตชัน
เนี่ยด่านที่หลายๆคนรอคอยนะครับผม
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าคู่ชิงอันดับหนึ่งเขาจะวิ่งกันโหดขนาดไหน
อ่า เขาจะเขาจะเบียดกันยังไงดีกว่านะครับผม
ใช่ครับ
น่าจะซ้อมกันมาดีทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะ ยี่สิบเอ็ด เซฟนี่ผมเคยเห็นนะครับ เขาลงอยู่ ลายวิ่ง
อืม
ผมบอกเลยว่าสะเดาแน่นอนนะครับผม
และเป็นคิตตันสตาร์ครับสำหรับชูเต็นนะโอ้
ครับ เอาละครับ น่าสนใจครับ น่าจับตามองมากสำหรับ ยี่สิบเอ็ดอ้าวรู้สึก
และ ไซเวย์พลาดครับและไปกันคนละทางครับตอนนี้
ออกตัวพลาด อ้าว
ดับเบิลยูซี ดับเบิลยู ข้ามกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเอ้ามีชนไปหนึ่งจังหวะครับสำหรับชูเต็นตอนนี้
อ้าวพลาด โอ้โห บอกเลยว่าเป็นฝันร้ายมากๆเลยนะครับ
และเอ้าเหมือนจะไม่ใช่ครับไม่เก็บดาวไม่โดนด้วยครับ
โอ้ยเก็บดาวไม่ได้ด้วยครับผม นี่ครับนี่ครับ ดูคนนี้ครับ ดูคนนี้ครับผม
และลงมาจังหวะนี้ quick turn ครับ ยังไม่มีพลาดเลยนะ
ซ้อมตั้งแต่ด่านยังไม่เข้าครับผม คนนี้เนี่ย ด่านเนี้ยผมบอกเลยนะครับผม
ของจริงครับ
ของจริงเนี่ยผมดูมา ผมเป็น เอฟซีเขาอยู่อ้าว
และเออสไลด์บาร์ ชนเลย
แต่มีชนให้เห็นอยู่
และลีครั้งที่สองครับ
มีชนให้เห็นอยู่ แต่ก็มา มาอยู่ยังนำอยู่ นำอยู่ไกลมากๆครับผม
นำไกลครับ
นำไกลครับผม
ต้องบอกว่าเป็นด่านที่จะไม่พลาดเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ
ใช่ มัน มัน impossible มากๆเลยนะ เพราะด่านนี้มันยาก ยากมากๆอะครับ ผมฝึกมานี่ก็นานนะครับ ยังก็ ก็ยังร่วงตรงนี้อยู่เนี่ย ตรงเนี้ย
เออเอ้
นี่แต่เขาไม่ร่วงไง
ย เอาตูดชนไงครับ
เขาไม่รู้ว่าเขาขับยังไง
และ
เนี่ยโอ้โห
บัมกันมาจังหวะนี้ครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู กันไป
ผมบอกเลย มีได้เห็น Dominator ก็ตานี้แหละครับ จะมีการ Dominator เกิดขึ้นหรือเปล่าในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้จะมีการ Dominator หรือเปล่าต้องรอดูครับจังหวะนี้
ตั้งแต่แข่งขันมาก็
ยังไม่มีนะครับผม น่าจะเป็น เอ้า แต่ว่าชูเตนก็ตามมาอยู่นั่นน่ะ
ครับ
ยังไม่ทิ้งห่างมาก อาจจะไม่มีการ Dominator ให้เห็นนะครับผม บอกแล้ว ยี่สิบเอ็ด เซตเขาฝึกมาดีครับผม ด่านนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก่อนเข้าเส้นชัยโค้งตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะหนึ่งนาทีสี่สิบ หรือเอ็ด
สี่สิบเอ็ดวินาทีครับ
เอาครับ เรามาดูกันว่าจะได้ Dominator หรือเปล่า ห้า สี่ โอ้โห ยังเข้าทันอยู่นะฮะ
อ้าว เสียงนี้ไม่ใช่ครับ Dominator
เอ้า เสียงนี้นี่มันเข้าไม่ทันนี่นา เกิดอะไรขึ้น
อาจจะไม่ถนัดครับ เป็นด่านที่ยากจริงๆนะ
โอ้โห
เป็นธรรมดาครับ ถ้าเกิดซ้อมมาไม่ดีหรือว่าเขาอาจจะซ้อมมาดีแล้วแต่ว่า
โอ้โหเรียบร้อยครับ
แต่ว่าตอนแข่งจริงมันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ
โอ้โห ยี่สิบเอ็ด เซต Dominator
ตอนนี้ก็เป็น สี่ต่อหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะ ต่อไปเป็นด่าน
ไวเวส
อ่า ไวเวส ด่านนี้นี่ก็เป็นด่านถนัดของชูเต็น ถ้าชูเต็นยื้อไปจนแอตแลนติสได้บอกเลยว่าเป็นด่านถนัดของชูเต็นที่เขาพูดไว้ใน ในวิดีโอของเขานะครับผมว่าเขาถนัดด่านแอตแลนติสเพราะว่าเร็วที่สุดในไทยแล้วนะครับผม
ครับ จะจบกันที่ ห้าหนึ่ง เหมือน พี เจ หรือเปล่า
อ่าลองติดตามกันดูครับผม สั้น
match point ครับ เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
อ่ะ
ตอนนี้ครับเป็นชูเต็นครับผมที่ขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งและตามมาด้วย ยี่สิบเอ็ด เซฟครับ
ครับผม
และเข้าวงในมาจังหวะนี้ยังคงเป็นชูเต็นอยู่ครับ และ ยี่สิบเอ็ด เซฟครับ หาโอกาสที่จะแซงกันอยู่ครับ quick turn ครั้งหนึ่ง quick turn ครั้งที่สองก่อนจะ ซี ดับเบิลยู กันมาครับ
ครับผม
และเตรียมตัวครับโค้งตัว
ยังทำได้ดีทั้งคู่
S สไลด์กันมาจังหวะนี้ยังไม่มีคนพลาดครับทั้งสองคน
เออ ดูตรงนี้ครับ
และเบียดเข้าวงในมาจังหวะนี้สำหรับยี่สิบเอ็ด
โอ้
เซฟ
สวยงามมากครับจังหวะนี้
โอ้โห ไปแล้วครับ ยี่สิบเอ็ด เซฟขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งครับ เป็น match point ครับ
โอ้โห
ด่านแชมป์ครับ จะได้แชมป์หรือเปล่าต้องมาดูกันครับผมยังไม่จบครับ
ถ้าเขาชนะด่านนี้ก็คือเขาเป็น
แชมป์เรียบร้อยครับ
โอ้โหกดดันมากๆครับสำหรับชูเตนนะครับผม
และชูเต็นครับตามมาจังหวะนี้แล้วเข้ามาจังหวะนี้และสไลด์มาเอาสวยครับ
เอาเข้าทางลัดโอ้เล่นของใหญ่ด้วย
โอ้โหไม่พลาดด้วยนะ
อุ้ย โอ้เอาละครับน่าสนใจมากๆสำหรับคู่สุดท้ายตรงนี้
และ
เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของ ยี่สิบเอ็ด เซตกันนะครับตอนเข้าเส้นชัยนะครับผม
จะได้แชมป์หรือเปล่าครับเพียงโค้งสุดท้ายเท่านั้นครับยี่สิบเอ็ดเซฟเราเหมือนมีชนนิดนึงครับ
เอาละครับผม โค้งนี้เพื่อแชมป์ครับผม โค้งนี้เพื่อแชมป์ครับเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โห
และยังไง เรียบร้อย โอ้โห
ยี่สิบเอ็ดเซตได้แชมป์ไปนะครับผมในรายการ Thailand Open ครับ Circuit
ใช่ครับขอแสดงความยินดีกับ
ยี่สิบเอ็ด เซตด้วยนะครับผมโอ้โห
และชูเต็นเช่นกันชูเต็นก็ได้อันดับสอง
อ่า
ก็อันดับหนึ่งอันดับสองก็ถือว่าเก่งแล้วครับ
เก่งทั้งคู่แล้วครับผมทำได้ดีทั้งคู่แล้ว
ถ้าเทียบกับผมเป็นได้แค่ผู้พากย์ <laughs>
อ่า ถ้าผมอ่าถ้าผมผมอยากไปเป็นที่หนึ่งบ้างอะพี่ไอ้ทำไงอะครับ
เป็น <laughs>
<laughs> ผมต้องซ้อมซ้อมอีกกี่ชาตินะครับผม
อ๋อ
ก็โอเคครับ
อีกนานเลย <laughs> ครับ
ยินดีกับ ยี่สิบเอ็ด เซตนะครับผม ครับยินดีกับเขาด้วยส่วนชูเต็นก็ทำได้ดีแล้วนะครับผมอย่าไปเสียใจนะครับฝึกซ้อมมาใหม่รายการหน้ายังมีนะครับผม
ครับ สำหรับวันนี้ครับในรายการ Speeddrifter Thailand Open Circuit ก็
ครับ ครับผม
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราได้ผู้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันดับหนึ่งคือ
ครับ อ่า
ยี่สิบเอ็ด เซฟครับ
ครับ
และอันดับสองก็จะเป็นเซเรียลชูเตน
ครับผม
อันดับสามก็จะเป็น ดี เอส พี เจ
นี่ครับ ยี่สิบเอ็ด เซตชนะห้าต่อหนึ่งครับผมโอ้โห
ห้าหนึ่ง เหมือน พีเจ เลยนะ พีเจ
เหมือน
ก็ชนะ ห้าหนึ่ง
ใช่ครับผมโอ้โห
เหมือนฟิกกันมา
เราอดดูไดโนเสาร์แล้วก็เกตวอลแล้วแอตแลนติสนะครับ
ใช่ครับคือไปไม่ถึงด่านถนัดของชูเต็นด้วยนะในรอบชิง
เรา ใช่เนี่ยถ้าจูเต็นยื้อมาถึงแอตแลนติสได้นะบอกเลยว่ามีลุ้นนะครับ
มีลุ้นครับ
อ่าต่อไปนี้ก็หมดแล้วนะครับราชาไร้บัลลังก์ไม่มีแล้วนะครับเขามีบัลลังก์แล้วนะครับผมเรียบร้อยครับโน้ตหนึ่งครับผมบอกเลยครับคนนี้
ก็ได้บัลลังก์ของเขาแล้ว สำหรับวันนี้ครับรายการ Speeddrifter Thailand Open ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ผม ดี วาย ไอ และ
แชมป์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับผม
ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ครับผม
ไว้มีโอกาสในการแข่งขันครั้งหน้าครับ
ครับ
พวกเราอาจจะกลับมาให้ภาคการแข่งขันกันอีกครับสำหรับวันนี้ครับผม
ครับผม
ดี วาย ไอ ลาไปก่อนครับ
ผมหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ